สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงค่ะท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ ลาวพัฒนาของเรานะคะ มาอยู่นะ มาฟัน2นะคะ มารูด2นะคะ มา02นะ มาตัวเด่น เอ้ย ตัวเน้นด้วยนะคะ มาเด่น2เห็นไหมทุกคน ประมาณนี้ มานะคะ ใครตามก็รวยเด้อ มารอบใหม่กันเลย ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะ มา เราของเรารอบที่ผ่านมามารอบนี้นะคะ โอ๊ย โอ๊ยหนอ โอ๊ยหนอ แขนฉัน วันนี้วิ่งรูดอะไรเอ่ย ลาววิ่งรูดอะไรเนาะ ฟัน0นะคะ ลาวไม่ได้ออกมาประมาณวันหนึ่ง รอบหนึ่งนะคะ เจาะ32 36 39นะคะ ก็10 14 17นะคะ 31นะทุกคน เด่น19กันนี่ นะคะ ตัวเด่นอย่าลืมนะทุกคน19นะคะ19จับ19ไว้ด้วยนะ เอ๊ะนะคะ1 10 14 17 9 92 95 98 กัน
วางแข็งวางแข็ง
นะครับประมาณนี้อย่าลืม19นะทุกคน19นะคะ19ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้กันไว้2 บาท อันนี้กันไว้2 บาทกันพลาด19นะคะอ่ะประมาณนี้ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะขอให้คุณโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ